จะดีกว่าไหม ถ้าซื้อจักรยานหลักพัน แต่ได้ฟังก์ชันหลักหมื่น SMR ห้าร้อย เป็นจักรยานตัวเริ่มต้นในระบบแม่เหล็กสุดคุ้มจากแบรนด์ IRONTEC ปั่นสนุกเสียงเงียบ ไม่ต้องกลัวว่าจะรบกวนเพื่อนบ้าน แตกต่างจากตัวเริ่มต้นทั่วไป ที่ใช้ระบบผ้าเบรกแบบเก่า ดูแลยากและมีเสียงดังขณะปั่น แต่ SMR ห้าร้อย เป็นจักรยานตัวเริ่มต้นราคาหลักพัน ที่เป็นระบบแม่เหล็ก มีโครงสร้างแข็งแรง เป็นสินค้าแบรนด์และมีการรับประกัน ใช้งานง่าย เบาะนุ่มนั่งสบาย ปรับได้หลากหลายเข้ากับทุกสรีระ จะนั่งปั่นดูซีรีส์แบบชิลๆ หรือจะเปลี่ยนไปปั่นเต็มที่ก็ทำได้ง่ายๆ โดยการเพิ่มแรงต้านตรงนี้ หน้าจอแสดงผล ห้า ฟังก์ชัน และแฮนด์มาพร้อมกับที่ตรวจจับชีพจรหัวใจอีกด้วย จักรยานตัวเริ่มต้นระบบแม่เหล็ก ปั่นสนุกคุ้มสุดสำหรับมือใหม่ ต้อง SMR ห้าร้อย จากแบรนด์ IRONTEC เลยครับ